ไปต่อกันที่เสิงสางกันบ้างนะคะ ชาวอำเภอเสิงสางค่ะได้มีการขนไม้กวาดทางมะพร้าวกว่า หนึ่งพัน อัน พร้อมด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาด ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ สิ่งของที่จำเป็นขึ้นรถสิบล้อและรถกระบะรวมทั้งสิ้น สาม คันด้วยกัน เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หาดใหญ่ ที่ตลาดสดมิตรภาพดอนแขวน ตำบลสุขไพบูลย์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มพ่อค้าผู้ประกอบการค่ะ ได้รวบรวมข้าวของเครื่องใช้และสิ่งของจำเป็น ที่ได้รับจากการบริจาคจากชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ของอำเภอเสิงสาง และอำเภอใกล้เคียงประกอบไปด้วย ข้าวสารกว่า หนึ่ง ตัน ไม้กวาดทางมะพร้าวกว่า หนึ่งพัน ด้าม พลั่ว แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยในการทำความสะอาดบ้านเรือนอย่างแปรงขัดพื้น ฟองน้ำ เสื้อผ้าเก่าที่ใช้สำหรับทำผ้าขี้ริ้ว เครื่องนุ่มห่มนะคะ เสื่อ หมอน ผ้าอ้อมเด็ก ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ผ้าอนามัย รวมถึงผลผลิตทางการเกษตร และอาหารแห้งอีกจำนวนมาก เพื่อลำเลียงขึ้นรถ สิบ ล้อ หนึ่ง คัน และรถกระบะอีก สอง คัน เพื่อเดินทางไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่เมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยจะออกเดินทางนะคะ ตั้งแต่วันนี้คาดว่าจะถึงเมืองหาดใหญ่อีกในประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงซึ่งทางด้านของนายไพฑูรย์รุ่งสันเทีย เจ้าของแผงทรัพย์ไพฑูรย์ผักสดนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของหรือว่าตัวแทนพ่อค้าผู้ประกอบการตลาดสดมิตรภาพดอนแขวน ได้เปิดเผยว่าสิ่งของที่ได้รับการบริจาคเหล่านี้นะคะ จากกลุ่มพ่อค้ารวมถึงผู้ประกอบการภายในตลาดสดมิตรภาพดอนแขวน ได้เปิดรับบริจาคจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ของอำเภอเสิงสาง และอำเภอใกล้เคียงมาประมาณ สี่ วัน ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการฟื้นฟูที่หลังน้ำท่วม อย่างเช่นไม้กวาดทางมะพร้าว พลั่ว แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้าน หลังจากที่น้ำลดลง รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น อย่างเช่นกระดาษชำระ ถุงดำ ผ้าอ้อมเด็กและผู้ใหญ่ ผ้าอนามัยเป็นต้น อีกทั้งยังมีข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม และผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน ที่พอมีกำลังจะต้องนำมาต้องการที่จะนำส่งกำลังใจไปช่วยพี่น้องภาคใต้อีกจำนวนหนึ่งด้วย